3 เรื่องที่ผู้ประกอบการควรจะต้องมีเพื่อประหยัดภาษี สวัสดีค่ะ เดือนมกราคมแล้วนะคะ ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านก็เริ่มที่จะทยอยยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันแล้วนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านที่สอบถามพี่น้อยมาว่าจากผลประกอบการที่ผ่านมา รู้สึกว่ากิจการเสียภาษีมากกว่าที่ควรจะเป็น แล้วจะมีวิธีการในการวางแผนภาษีหรือประหยัดภาษียังไงได้บ้าง วันนี้พี่น้อยก็มีข้อแนะนำมาด้วยกัน 3 เรื่องนะคะ ในการที่จะให้กิจการประหยัดภาษี มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 รูปแบบของการประกอบธุรกิจนะคะ รูปแบบของการประกอบธุรกิจก็จะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ คือรูปแบบของการประกอบธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา แล้วก็รูปแบบการประกอบธุรกิจแบบนิติบุคคลนะคะ จากที่ผ่านมานะคะ ก็คือผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจในรูปแบบของบุคคลธรรมดา ซึ่งอัตราภาษีของบุคคลธรรมดานะคะ ก็คือจะเสียแบบในอัตราแบบขั้นบันไดนะคะ คือสูงสุดคือ 35% ซึ่งถ้าหากว่ากิจการมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้เสียภาษีมากขึ้น แต่ในขณะที่อัตราภาษีของนิติบุคคลนะคะ คือสูงสุดก็คือ 20% นะคะ เมื่อมีการคำนวณเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ในกรณีที่กิจการมีกำไรตั้งแต่ 1,700,000 ขึ้นไป การเสียภาษีในรูปแบบนิติบุคคลจะช่วยให้กิจการประหยัดภาษีได้มากกว่านะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือการจัดเก็บเอกสารหลักฐานค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้ครบถ้วนนะคะ คือโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆมากนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าสินค้า จ่ายค่าขนส่งหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ แม้กระทั่งสลิปโอนเงิน ผู้ประกอบการก็ไม่ค่อยมีการจัดเก็บหลักฐานเอกสารตรงนี้ จึงทำให้ธุรกิจเสียประโยชน์ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่ไม่มีหลักฐานการจ่าย เพราะว่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีน้อยลง ซึ่งจะทำให้กำไรสูงขึ้น และก็จะทำให้ภาษีสูงขึ้นตามมาด้วยนะคะ หากว่ากิจการมีการวางระบบการจัดเก็บเอกสารหลักฐานค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้ครบถ้วนจะช่วยให้กิจการประหยัดภาษีได้มากขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ 3 โดยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจะไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องของบัญชี ในเรื่องของภาษี ในเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการวางแผนภาษีมากนัก ดังนั้นผู้ประกอบการควรที่จะมีนักบัญชี มีที่ปรึกษาทางด้านบัญชี มีที่ปรึกษาทางด้านภาษี คอยช่วยให้คำแนะนำในการวางระบบบัญชี ในการวางแผนค่าใช้จ่าย ในการวางแผนภาษี เพื่อที่จะทำให้กิจการสามารถเสียภาษีได้อย่างถูกต้อง และช่วยให้กิจการสามารถที่จะประหยัดภาษีและเสียภาษีน้อยลงนะคะ ก็ใน 3 เรื่องที่พี่น้อยแนะนำไปนะคะ คือเป็นแนวทางในการช่วยให้กิจการประหยัดภาษีได้มากขึ้นนะคะสำหรับหลายๆคนที่ประกอบธุรกิจก็ลองสำรวจกิจการตัวเองดูนะคะ ว่าได้ทำใน 3 เรื่องนี้แล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังมีข้อสงสัย ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถที่จะปรึกษาพี่น้อยได้นะคะ พี่น้อยมีข้อแนะนำให้ พี่น้อยมีแนวทางให้นะคะ พี่น้อยยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ ครบทุกเรื่องบัญชี ประหยัดภาษี บายพี่น้อย สวัสดีค่ะ